กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันอีกครั้งนะครับมากลับมาพบเจอกันในช่องพี่ขอร้องแตกเถอะครับผมวันนี้จะมาเล่นเกม Lucky Neko ครับของค่าย พี จี ครับผมแมวนำโชคมาดูกันว่าวันนี้มันจะนำโชคมาให้ผมหรือเปล่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ เพิ่มเทอร์โบเพื่อความสะใจครับเริ่มต้นกดครั้งละหนึ่งร้อยยี่สิบครับกับทุน หนึ่งหมื่น นิดๆครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วครับเล่นเกม Jurassic ของ ค่าย พี จี ไปเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆย้อนกลับไปดูเอ้าจะตอนนี้ scatter เข้ายังไง เอ้ยบ้าเอ้ยเข้าเลยเหรอพูดยังไม่ทันจะจบเลยไม่ต้องบอกแล้วครับเกมนี้ เพื่อนๆเห็นแล้วครับผมว่าเกมนี้เข้าสู่ feature เก็บสี่ scatter โอ้แล้วมาแบบ ไม่ถามสุขภาพสักคำครับผม สิบรอบเหรอคูณสิบโอ้โหคูณสิบหกเข้าไปแล้วจะบ้า โอ้คูณสิบแปดโอ้ ขอเวลาอึ้งก่อนครับเพื่อนๆ เออคูณยี่สิบ จริงปูนี่ โอ้ยัง <laughs> ผมยังอึ้งอยู่ อุ้ยใครจะไปคิดวะ ถูกป่ะ โอ้โหแล้ววินครับ สามพันสี่ร้อย เอ้ย จบแค่นี้เลยป่ะเนี่ยแม่บ้าแล้วไปต่อครับผมเออจะบ้าเลย ผมเชื่อว่ามันต้องมาอีกสักรอบนะ อ๋อเรามาต่อนะครับผมเดี๋ยวผมกดไปด้วยพูดกับเพื่อนๆไปด้วยก็คือเกมนี้นะครับเพื่อนๆต้องสะสม scatter ได้สี่ตัวครับอย่างต้นคลิปที่ผมทำให้ดูครับเพื่อนๆแล้วก็ เกมนี้ครับถ้ามีสัญลักษณ์แมวออกมามากกว่าสองตัวเนี่ย มันก็จะคูณสองไปครับเพื่อนๆ อย่างนี้ครับมีตัวเดียวไม่คูณครับผม ต้องได้สองตัวมันต้องอยู่เป็นคู่ครับ อือหือคิดว่ามาอีกตกใจเบิร์ดเลย นี่ครับไปคูณสองแล้ว โอ้โหไปต่อเนื่องครับผม ข้อเดียวของเกมนี้เลยครับก็คือเนี่ยมันจะคูณสอง ทุกครั้งที่เราแตกไม่ว่าจะแตกอะไรก็ตามจะคูณสองถ้ามีแมวมาเนี่ย โอเคเนี่ยครับพอมีแมวปุ๊บเราแตกอะไรก็ได้คูณสองไปเลย ต่อเนื่องไหมอ๋ออย่างนี้ก็คูณไปอีกครับโอ้แล้วมีแมวมาอีกตัวก็คูณสี่ไปสิเพื่อนๆเออ อืม เอ้ยถึงถึงมันจะแตกตัวไม่ได้ตัวแพงเป็นพวกสัญลักษณ์อักษรธรรมดาแต่มันได้คูณนะเพื่อนๆมันก็คุ้มนะครับ เราเน้นแตกไปเรื่อยๆดีกว่าเน้นเก็บแมวครับผม อือหือตกใจเบิดเลยโอเคตัวนี้ก็แพงครับ ซูชิ ไป ไป ไปแมวมาหน่อยไป ไป เอากดไม่ติดไป อืม เฮ้ยเงียบเงียบนานอะ เอ้ยที่ได้ไปต้น ต้นเอ้ย ไม่แตกเฉยไอ้ที่ได้ไปตอนต้นเกมเนี่ยแม่ง ตอนนี้หายไปแล้วนะ มันยังไงวะเฮ้ย เธอมาหลอกให้รักแล้วเธอก็ไป เฮ้ย แปลกๆนะผมว่ามันมีอะไรแปลกๆนะในกระดานเนี่ย เกมแมวเว้ยทำไมไม่มีแมวมาเลยวะ ฮัลโหล What's up man มีก็ไม่แตกอ่ะเออ โอเคโอเคคูณสี่ละ อืม คือ มันก็เท่านั้นอ่ะมันไม่แตกอ่ะ ถึงเราจะมีได้แมวสิบตัวแล้วมันไม่แตกมันก็เท่านั้นแหละครับ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว วันนี้จะกินได้กินเกลือหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย มันโบ๊ะบ้าแค่ช่วงแรกจริงนะ จริงๆผม ผมไม่อยากกดแล้วเนี่ย เออ เครียดนะเนี่ยเครียดนะเนี่ย เออโอเค ได้นิดได้หน่อยผมก็ดีใจแล้วตอนนี้คือมันเงียบมากครับมันเงียบเกินอะ แล้วต้นเกมที่มาอย่างดีเลย เปิดอย่างสวยโอ้โห โอ้ผมโอ้เบิร์ดคำที่ว่าวครับ โอเค แม่งก็ไม่โอเคถึงบอกโอเคแม่งก็ไม่โอเคอยู่ดี เฮ้ยเกมบั๊กอะไรปะเนี่ย หรือบางอย่างเราไม่ควรฝืนวะ ผมถามตัวเองอยู่ตอนเนี้ย โอ้ยตัวนี้แพง โอ้แต่มันก็ได้กลับมานิดๆหน่อยๆอ่ะ เอ้ยจะไม่เอ้ยมาว่ะเอ้ย พุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานัง ไป ผมห้อยพระรอดครับผม แต่ตอนนี้หาพระไม่เจอเพราะพระร่วงเเกี่ยวกันเหรอไป เออขอคืนมาให้หมดเลยเอาเท่าทุนก่อนตอนเนี้ย อุ้ยแมวเมื่อกี้ พลาดโอเคคูณสิบแล้วคูณสิบแล้ว โอ้ยมาอีกว่ะ เออ เออ อุ้ยแม่งจริงจริงๆในใจผมจะเลิกกดไปแล้วนะ คือในใจกะว่าเอออีกสักห้ารอบน่าจะพอแล้วโอ้โหดีมา โอ้โหโอ้โหคูณสิบแปดว่ะรอบสุดท้ายอีกรอบนึงอีกรอบนึง ทั้งหมด ห้าพันสามร้อยสี่สิบ ครับผม ก็พอดีกว่าครับเกมนี้ แม่เกือบตายเหมือนกันครับผมรอดรอดชีวิตมาได้เกมหนึ่งครับสำหรับใครที่อยากเล่นครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นก็ลองตัดใจดูครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเกมหน้าจะเป็นเล่นเกมอะไรรอติดตามฝากกด subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย